เคยสงสัยกันไหมคะว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงที่คนคนหนึ่งซึ่งเริ่มต้นจากจุดที่แทบจะไม่มีอะไรเลย ไม่มีเงินทุน ไม่มีกองทัพใหญ่ ๆ ไม่มีแม้แต่แผ่นดินของตัวเอง จะสามารถพลิกเกมขึ้นมาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ทรงอำนาจที่สุดบนกระดานได้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกพิมพ์เขียวสู่บัลลังก์ที่ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในแผนยุทธศาสตร์ที่เฉียบคมที่สุดในประวัติศาสตร์เลยนะคะ เป็นแผนที่ไม่ได้อาศัยแค่กำลังทหาร แต่เป็นการผสมผสานความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในเรื่องภูมิศาสตร์ การเมือง และที่สำคัญที่สุดเลยคือ ธรรมชาติของมนุษย์ เพื่อสร้างอาณาจักรขึ้นมาจากความว่างเปล่า นี่คือเรื่องราวเบื้องหลังแผนการที่ทำให้ชื่อของเล่าปี่ ถูกจารึกไว้ในฐานะผู้ครอบครอง1ใน3ของแผ่นดินจีนค่ะ
ใช่เลยครับ แล้วหัวใจของมันคือการมองเกมในมุมที่ต่างออกไปเลย คือในขณะที่คนอื่นกำลังคิดเรื่องการรบซึ่งหน้าเนี่ยขงเบ้งกำลังคิดเรื่องการสร้างสมดุลในอำนาจ เขามองเห็นหนทางสู่ชัยชนะที่ไม่ใช่การเอาชนะศัตรูทั้งหมดในคราวเดียว แต่คือการสร้างสถานการณ์ที่ทำให้ศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุด ไม่สามารถขย้ำเราได้ และนั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของการสร้างตัวในวันที่แต้มต่อของเราเป็นศูนย์
งั้นก่อนที่เราจะไปถึงตัวแผนการนะคะ เรามาปูภาพให้เห็นตรงกันก่อนดีกว่าว่า สนามแข่งขันในตอนนั้นมันหน้าตาเป็นยังไง ใครเป็นผู้เล่นรายใหญ่ ๆ บ้างคะ
สภาพแผ่นดินจีนตอนนั้นนะครับเหมือนกระดานหมากรุกที่ถูกเล่นจนกระจัดกระจายไปหมดเลย แต่ว่ามีผู้เล่นคนหนึ่งที่เก็บกวาดหมากส่วนใหญ่ไปครองได้แล้ว นั่นก็คือโจโฉครับ เขายึดครองที่ราบภาคเหนือทั้งหมด ซึ่งมันเป็นเหมือนหัวใจของแผ่นดินเลย ทั้งทรัพยากรกำลังคน แล้วก็ความชอบธรรมทางการเมืองเนี่ยอยู่ในมือเขาเกือบทั้งหมด เรียกได้ว่าเป็นมหาอำนาจเบอร์หนึ่งแบบนอนมาเลยครับ
เหมือนเป็นบริษัทใหญ่ที่ครองตลาดไปแล้วสัก 70%อะไรแบบนั้นเลยนะคะ
ถูกต้องครับ แต่สมรภูมิหลักที่เราจะพูดถึงกันเนี่ย มันอยู่ทางใต้ของแม่น้ำแยงซีเกียง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ยังไม่มีใครเป็นเจ้าของแบบเบ็ดเสร็จ มันถูกแบ่งออกเป็น 3 โซนยุทธศาสตร์หลักๆ โซนแรกคือเก้งจิ๋ว เปรียบไปก็เหมือนสี่แยกใจกลางเมือง ใครคุมตรงนี้ได้ก็สามารถเคลื่อนทัพไปได้ทุกทิศทาง ตอนนั้นอยู่ใต้การปกครองของเล่าเปียวครับ เป็นขุนนางอาวุโสที่ไม่ค่อยมีความทะเยอทะยานเท่าไหร่
แล้วอีก2โซนล่ะคะ
ถัดไปทางตะวันออกติดทะเลก็คือกังตังของตระกูลซุน ซึ่งตอนนั้นซุนกวนเป็นผู้นำ ที่นี่เปรียบเหมือนบริษัทที่มีฐานลูกค้ามั่นคง มีกองทัพเรือที่แข็งแกร่งที่สุดในแผ่นดิน
แข็งแกร่งที่สุดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีแม่น้ำแยงซีเป็นปราการธรรมชาติ ยากที่ใครจะบุกเข้าไปได้ง่ายๆ ส่วนสุดท้ายคือฝั่งตะวันตก ดินแดนเสฉวนหรือเอกจิ๋ว ที่นี่คือป้อมปราการธรรมชาติของจริงเลย ล้อมรอบด้วยภูเขาสูงชัน ทางเข้าออกมีน้อยมาก ใครเข้าไปยึดได้ก็เหมือนได้บ้านที่ปลอดภัยสุดๆไปเลยครับ
ฟังดูเป็นยุคที่วุ่นวายแล้วก็เต็มไปด้วยการชิงไหวชิงพริบจริงๆนะคะ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ต้องมีเรื่องราวที่สะท้อนถึงกิเลสของคนในยุคนั้นออกมาด้วย ดิฉันนึกถึงเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากคือ ตอนที่โจโฉตีทัพของอ้วนเซียวแตก สิ่งที่เขาอยากได้ไม่ใช่แค่เมือง แต่คือนางเอียนสีลูกสะใภ้ของอ้วนเซียวที่เลื่องลือเรื่องความงาม แต่พอเข้าไปในเมืองได้กลับกลายเป็นว่าโจผีลูกชายของตัวเองชิงตัวไปเรียบร้อยแล้ว
เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากครับ เพราะมันสะท้อนอะไรหลายอย่างเลย คือโจโฉโกรธมากนะ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่ยอมรับไป เรื่องนี้ถ้ามองเผินๆก็เหมือนละครแย่งผู้หญิงกัน แต่มองในทางการเมืองแล้ว มันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะครับ มันเป็นการส่งสัญญาณว่าอำนาจรุ่นใหม่ในตระกูลโจกำลังขึ้นมาท้าทายอำนาจเก่า และการที่โจผีกล้าที่จะขัดใจพ่อในเรื่องใหญ่ขนาดนี้มันแสดงให้เห็นถึงความทะเยอทะยานของเขา ซึ่งสุดท้ายนางเอียนซีก็ได้เป็นถึงฮองเฮ แล้วลูกของเธอก็ได้สืบทอดบัลลังก์ต่อ มันไม่ใช่แค่เรื่องรักๆใคร่ๆแต่เป็นจุดเปลี่ยนหนึ่งในการสืบทอดอำนาจของวีก๊กเลยทีเดียว
แบบนี้ก็แสดงว่าสิ่งที่เราอ่านหรือฟังกันมา มันก็มีทั้งเรื่องจริงในประวัติศาสตร์กับเรื่องที่ถูกแต่งเติมเข้าไปเพื่อความสนุกสนานปนๆกันอยู่ใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ วรรณกรรมสามก๊กที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยถูกเขียนขึ้นหลายร้อยปีหลังจากเหตุการณ์จริง มีการใส่บทบาทพระเอกผู้ร้ายเข้าไป เพื่อให้เรื่องราวมันมีอรรถรสมากขึ้น แต่ว่าแก่นของยุทธศาสตร์ทางการเมืองและการทหารมันมีอยู่จริงในบันทึกประวัติศาสตร์ ซึ่งในการคุยกันครั้งนี้ เราจะพยายามสกัดเอาเฉพาะแก่นตรงนั้นแหละครับ ออกมาวิเคราะห์กัน
เอาละค่ะ ในเมื่อเราเห็นภาพมุมของมหาอำนาจอย่างโจโฉแล้วก็ขั้วอำนาจอื่นๆแล้ว ทีนี้มาดูตัวเอกของเรากันบ้าง เล่าปี่ในช่วงเวลานั้น ถ้าเทียบกับคนอื่นแล้วเขาอยู่ตรงไหนของกระดานคะ
ถ้าเปรียบเป็นธุรกิจนะครับ เล่าปี่คือ SME ที่ใกล้จะเจ๊งเลยครับ มี branding ที่ดีมากนะ คือการอ้างว่าเป็นเชื้อพระวงศ์ราชวงศ์ฮั่นทำให้มีความชอบธรรมอยู่บ้าง แต่ไม่มีเงินทุน ไม่มีโรงงาน ไม่มีฐานลูกค้าของตัวเองเลย มีทหารในมือแค่หยิบมือเดียว ต้องระเหาะระเหินไปขออาศัยคนนั้นที คนนี้ที ตั้งแต่อ้วนเสี้ยวโจโฉ จนสุดท้ายก็หนีตายลงมาพึ่งใบบุญของเล่าเปรียวที่เกงจิ๋ว
ซึ่งเล่าเปลี่ยวก็ไม่ได้ต้อนรับขับสู้อย่างดีเท่าไหร่ แค่ส่งไปอยู่เมืองหน้าด่านเล็กๆ อย่างซินเยียเพื่อใช้เป็นกันชนทัพโจโฉจากทางเหนือใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แต่ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะสิ้นหวังนี่แหละครับ ที่เล่าปี่มีสินทรัพย์ที่ล้ำค่าที่สุดอยู่อย่างหนึ่ง นั่นก็คือการรู้จักตัวเองหรือ self awareness เขารู้ว่าตัวเองมีเสน่ห์สามารถซื้อใจคนให้ยอมตายแทนได้ เก่งในการนำทัพในสนามรบ แต่เขาก็ตระหนักถึงจุดอ่อนที่ร้ายแรงที่สุดของตัวเอง คือเขาไม่สามารถมองเห็นภาพใหญ่ และก็วางแผนยุทธศาสตร์ระยะยาวได้เลย
การรู้ว่าตัวเองไม่รู้อะไรนี่เองที่เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง
มันคือทุกสิ่งเลยครับ เพราะมันผลักดันให้เขาต้องตามหาคนที่จะมาเติมเต็มในส่วนที่เขาขาดไป เขาได้มองหาขุนพลเก่งๆเพิ่มนะ แต่เขามองหาสมองขององค์กร ซึ่งก็นำไปสู่ตำนานการเดินทางไปกระท่อมไม้ไผ่ที่หลงจงถึง 3 ครั้ง เพื่อเชิญตัวขงเบ้ง หนุ่มน้อยที่อายุอ่อนกว่าเขาเกือบ 20 ปีมาเป็นที่ปรึกษา การกระทำนี้มันไม่ใช่แค่ความอ่อนน้อมถ่อมตน แต่มันคือการลงทุนที่ชาญฉลาดที่สุดในชีวิตของเล่าปี่เลยครับ
เอาละค่ะ มาถึงฉากสำคัญแล้ว เหมือนฉากที่สตีฟ จ็อบส์ไปชวนจอห์น สโกลีมาเป็น CEO เลย ยุทธศาสตร์หลงจง ที่ขงเบ้งนำเสนอในวันนั้น มันคือพิมพ์เขียวหน้าตาแบบไหนกันแน่คะ
มันคือแผนสร้างชาติ 4 ขั้นตอนที่ชัดเจนและทะเยอทะยานอย่างยิ่งครับ ขงเบ้งเริ่มต้นด้วยขั้นตอนที่ 1 สร้างฐานที่มั่นแรก เขาบอกเล่าปี่ว่า ตอนนี้ท่านเป็นเหมือนแขกรับเชิญ ไม่มีบ้านของตัวเอง สิ่งแรกที่ต้องทำคือยึดเมืองเกงจิ๋วให้ได้
เดี๋ยวนะคะ แต่นั่นมันบ้านของเล่าเปียว ผู้มีพระคุณที่ให้ที่พักพิงอยู่นะคะ แผนขั้นแรกก็คือ การหักหลังเลยเหรอคะ แล้วมันจะทำได้ยังไงในเมื่อตัวเองมีกำลังน้อยกว่ามาก
นี่แหละครับ คือความอัจฉริยะของขงเบ้ง เขาไม่ได้มองแค่ว่าเล่าเปียวเป็นเจ้าของเมือง เขามองลึกลงไปในโครงสร้างอำนาจที่กำลังผุพัง เขาวิเคราะห์ว่าเล่าเปียวแก่ชราและป่วยหนัก อีกไม่นานก็ต้องเสียชีวิต และที่สำคัญคือลูกชายทั้งสองคนขัดแย้งกันอย่างรุนแรง ต่างฝ่ายต่างมีขุนนางหนุนหลังคนละกลุ่ม สิ่งที่ขงเบ้งมองเห็น ไม่ใช่แค่การตายของคนคนหนึ่ง แต่คือรอยร้าวของโครงสร้างอำนาจที่รอวันแตกหัก และรอยร้าวนั้นแหละครับ คือประตูทางเข้าของเล่าปี่
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันไม่ใช่การรอคอยอย่างมีความหวัง แต่เป็นการคาดการณ์จากข้อมูลที่เห็นอยู่ตรงหน้าเลย แล้วพอได้เกงจิ๋วแล้ว แผนขั้นที่ 2 คืออะไรต่อคะ
ขั้นที่ 2 คือสร้างพันธมิตรครับ ขงเบ้งชี้ให้เห็นความจริงว่าต่อให้ได้เกงจิ๋วมากำลังของเล่าปี่คนเดียวก็ยังเป็นแค่ไม้ซีกเมื่อเทียบกับไม้ซุงอย่างโจโฉ ดังนั้นทางรอดเดียวคือต้องหันไปจับมือกับซุนกวนที่กังตังเพื่อสร้างแนวร่วมต่อต้านโจโฉทางตอนใต้
เป็นการจับมือกับซุนกวนเนี่ยดูจะเป็นไปได้ยากมากเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องที่ซุนกวนแข็งแกร่งกว่าหลายเท่า แต่ยังมีปมขัดแย้งเก่าที่พ่อของซุนกวนหรือซุนเกียน ถูกทหารของเล่าเปี่ยวฆ่าตายด้วยทำไมซุนกวนต้องมาแบกรับความเสี่ยงกับเล่าปี่ที่แทบไม่มีอะไรเลย มันไม่สมเหตุสมผลเลยในทางธุรกิจ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และนี่คือส่วนที่ยากที่สุดของแผนเลย ขงเบ้งเราดีว่าถ้าเดินเข้าไปขอเป็นพันธมิตรดื้อๆเนี่ยคงโดนหัวเราะเยาะกลับมา สิ่งที่เขาต้องทำคือการเปลี่ยนมุมมองของซุนกวน เขาไม่ได้ไปขายมิตรภาพ แต่เขาไปขายภัยคุกคามร่วม เขาต้องทำให้ซุนกวนและที่ปรึกษาเห็นภาพให้ได้ว่า ถ้าโจโฉยึดเกงจิ๋วได้ เป้าหมายต่อไปก็คือกังตังอย่างแน่นอน การมีเล่าปี่เป็นรัฐกันชนและเป็นพันธมิตร ไม่ใช่การช่วยเหลือเล่าปี่ แต่คือการเอาตัวรอดของซุนกวนเอง
เป็นการเปลี่ยนจากคู่แข่งให้กลายมาเป็นผู้มีชะตากรรมร่วมกัน พอร่วมมือกันได้แล้วก็มาถึงขั้นที่ 3 คือการรับมือกับศัตรู
ถูกต้องครับ คือการใช้กำลังผสมของทั้งสองทัพ โดยเฉพาะกองทัพเรือที่แข็งแกร่งของซุนกวน ต้านทานทัพเรือขนาดมหึมาของโจโฉที่จะบุกข้ามแม่น้ำแยงซีลงมา ซึ่งนี่คือเหตุการณ์ที่จะกลายเป็นศึกผาแดงในเวลาต่อมา
และเมื่อผลักดันทัพโจโฉกลับไปได้สำเร็จ ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายของพิมพ์เขียวนี้
ใช่ครับ ขั้นที่ 4 ขยายอาณาเขต ขงเบ้งมองขาดว่าหลังจากพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ โจโฉจะยังไม่สามารถกลับมาบุกใหม่ได้ในเร็ววัน เพราะต้องกลับไปฟื้นฟูความเสียหายภายใน นี่คือหน้าต่างแห่งโอกาสที่เล่าปี่ต้องรีบฉวยไว้ ด้วยการยกทัพบุกไปยึดดินแดนฝั่งตะวันตกคือเสฉวนให้ได้ เมื่อทำสำเร็จเล่าปี่ก็จะมีอาณาเขตที่มั่นคง มีเกงจิ๋วเป็นประตูสู่ภาคกลาง และมีเสฉวนเป็นฐานที่มั่นที่ปลอดภัย กลายเป็นหนึ่งในสามขั้วอำนาจของแผ่นดินได้อย่างสมบูรณ์
พอฟังแบบนี้แล้วมันคือภาพการแบ่งแผ่นดินออกเป็น 3 ส่วนที่สมดุลกันอย่างน่าทึ่งเลยนะคะ ทั้งๆที่ตอนนั้นยังไม่มีใครมองเห็นภาพนี้เลย
นี่แหละครับ คือสิ่งที่น่าทึ่งที่สุด ในยุคที่ไม่มี Google Maps ไม่มีภาพถ่ายดาวเทียม ขงเบ้งสามารถนั่งอยู่ในกระท่อมแล้ววาดภาพภูมิรัฐศาสตร์ของทั้งแผ่นดินออกมาได้ เขามองเห็นเส้นทางสู่อำนาจที่ซ่อนอยู่ท่ามกลางความโกลาหล ในขณะที่คนอื่นมองเห็นแต่สงครามตรงหน้า เขาคือคนเดียวที่มองเห็นภาพสุดท้ายของเกมนี้
แผนการบนกระดาษมันดูสมบูรณ์แบบมากเลยค่ะ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริง การลงมือทำมันเต็มไปด้วยตัวแปรที่ควบคุมไม่ได้ โดยเฉพาะเรื่องคน เรามาลองเจาะลึกความท้าทายในการปฏิบัติจริงกันดีกว่าค่ะ
แน่นอนครับ เพราะนี่คือจุดที่กลยุทธ์ต้องปะทะกับความจริง ลองดูทีละขั้นนะครับ ความท้าทายที่ 1 การยึดเก่งจิ๋ว มันไม่ใช่แค่รอให้เล่าเปียวตาย แต่ต้องบริหารความสัมพันธ์กับลูกชายทั้งสองคน คือเล่ากีกับเล่าจ๋อง ซึ่งต่างก็มีขุนนางหนุนหลังคนละฝ่าย เล่าปี่ต้องเข้าไปแทรกกลางความขัดแย้งนี้อย่างระมัดระวัง สร้างความไว้วางใจจากฝ่ายหนึ่ง แล้วก็ใช้ประโยชน์จากความอ่อนแอของอีกฝ่ายหนึ่ง มันเป็นการเดินบนเส้นด้ายทางการเมืองที่ผิดพลาดไม่ได้เลยครับ
แล้วความท้าทายในการจับมือกับซุนกวนล่ะคะ การไปขายภัยคุกคามร่วมมันคงไม่ง่ายขนาดนั้น
ไม่เลยครับ ลองนึกภาพขงเบ้งที่เดินทางไปกังตั๋งตามลำพังนะ เขาต้องเผชิญหน้ากับกุนซือของซุนกวนทั้งหมดที่ยุยงให้ซุนกวนฆ่าเขา หรือไม่ก็ฉวยโอกาสนี้ฮุบกองกำลังของเล่าปี่มาเป็นของตัวเองซะเลย สิ่งที่ขงเบ้งทำคือการโต้วาที ชี้ให้เห็นผลได้ผลเสียอย่างเฉียบขาด เขาไม่ได้ใช้แค่เหตุผล แต่เขาใช้จิตวิทยาด้วย เขากระตุ้นความทะเยอทะยานของซุนกวน บอกว่านี่คือโอกาสที่จะสร้างชื่อเสียงให้ยิ่งใหญ่กว่าพ่อและพี่ชาย และในขณะเดียวกันก็จี้ไปที่จุดอ่อน คือความกลัวที่จะต้องเผชิญหน้ากับโจโฉตามลำพัง มันคือการทูตที่เดิมพันด้วยชีวิตอย่างแท้จริง
พอมาถึงความท้าทายสุดท้าย การบุกเสฉวน มันมีความซับซ้อนซ่อนอยู่อีกไหมคะ
ซับซ้อนมากครับ 1 คือข้อมูลเชิงลึก แผนนี้ตั้งอยู่บนสมมุติฐานที่ว่าเจ้าเมืองเสฉวน เล่าเจี้ยง เป็นคนอ่อนแอและโลเล ไม่เป็นที่รักของคนในพื้นที่ ถ้าข้อมูลนี้ผิดพลาด การบุกเข้าไปก็อาจจะติดหล่มอยู่ในแดนศัตรูได้ แต่ความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดคือ ระหว่างที่เล่าปี้ยกทัพหลักไปตีเสฉวนทางตะวันตก ใครจะเฝ้าเกงจิ๋วทางตะวันออก ก็ต้องฝากไว้กับกวนอู และต้องไว้ใจพันธมิตรหมาดๆอย่างซุนกวน ว่าจะไม่แทงข้างหลัง ซึ่งนี่คือจุดที่อันตรายที่สุดของแผนทั้งหมดเลย
ทั้งหมดนี้มันกำลังบอกเราว่าอะไรคะ มันบอกว่ายุทธศาสตร์ที่ยอดเยี่ยมไม่ใช่แค่การวาดแผนที่ แต่คือการอ่านคน อ่านการเมือง การหาจังหวะที่เหมาะสม และการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
ถูกต้องที่สุดครับ ยุทธศาสตร์หลงจง คือบทเรียนอมตะที่แสดงให้เห็นว่าวิสัยทัศน์ที่แหลมคม เมื่อรวมกับความเข้าใจในปัจจัยด้านบุคคลอย่างลึกซึ้งแล้ว สามารถสร้างเส้นทางสู่ความสำเร็จได้แม้จะเริ่มต้นจากศูนย์ มันคือการเปลี่ยน SME ที่ไม่มีอะไรเลย ให้กลายเป็นบริษัทมหาชนที่สามารถต่อกรกับยักษ์ใหญ่ในตลาดได้อย่างสมศักดิ์ศรี
น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ แต่เมื่อมองไปข้างหน้าแล้วมันก็เกิดคำถามที่น่าขบคิดต่อนะคะ แผนการนี้คือการสร้างสมดุลแห่งสามก๊กเพื่อให้เล่าปี่อยู่รอดและตั้งตัวได้ แต่เป้าหมายสูงสุดของขงเบ้งและเล่าปี่คือการฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่นและรวมแผ่นดินให้เป็นหนึ่งเดียว นี่เลยทำให้เกิดคำถามตามมาว่า หรือแผนการแบ่งแผ่นดินออกเป็น 3 ส่วนที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบนี้ เป็นเพียงแค่บันไดขั้นหนึ่งในแผนการที่ยิ่งใหญ่และท้าทายกว่านั้น ที่รออยู่ข้างหน้า แล้วทุกท่านล่ะคะคิดเห็นอย่างไรกับยุทธศาสตร์หลงจง มีมุมมองไหนที่น่าสนใจอยากจะแลกเปลี่ยน หรือมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ และถ้าชื่นชอบการเจาะลึกแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราและแชร์ต่อไปให้กับเพื่อนๆ หรือคนที่น่าจะได้ประโยชน์ไปด้วยกันนะคะ